สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการทำนายผ่านการเล่าเรื่องนะคะสื่อบอกว่าณตอนนี้ถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่กำลังทบทวนความรู้สึกต่างๆนะคะ เพราะคุณรู้สึกเสียใจผิดหวังกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับถูกตัวเองถูกหักหลังเพราะคนรักไปมีอีกคนหนึ่งคุณจับได้นะคะ คุณก็เลยแบบครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจที่คุณอยากที่จะจบความสัมพันธ์กับคนรักคนนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณเองยังไม่ลืมเขาและเขาก็กลับมาง้อคุณนะคะ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะอยากที่แบบจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อยากที่จะไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ แต่ติดตรงแค่ว่าคุณยังไม่ลืมเขานะคะก็กลับมาง้อคุณเนาะแต่ในขณะเดียวกันนะเขาก็ยังไม่ได้เคลียร์กับความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งนะคะความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณต้องการในช่วงเวลาเนี้ยนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณจะได้รับนะเพราะเป็นความรักที่จะทำให้คุณเจอในความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งนะคะ มองว่ามันดีต่อใจคุณดีต่อในความสัมพันธ์ของคุณเองนะคะ มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาเหมือนแบบให้โอกาสเขาอะนะคะ